Animal Speak สวัสดี
Animals Speak
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 กลับมาพบกับรายการ Animal Speak อีกครั้งนะครับ
และวันนี้ครับ เรามีเจ้าตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ เป็นแขกรับเชิญของเรานะครับ ใช่ไหมครับน้องเมฆ
ใช่ครับ
ตัวนี้มันอยู่ในไหนครับ
ดูใน Lion King ครับ
<laughs> อยู่ในการ์ตูนนะฮะน้องๆคงเคยคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นลูกของมัน
อ่า
มันมีชื่อว่า
ตัวอะไร
เมียแคท
อ่าเขามีชื่อว่าเมียร์แคตนะครับ
ถูกต้อง
ซึ่งตัวเนี้ยเป็นลูกนะฮะ
เป็นลูกๆมันครับ
เป็นลูกๆของมันเพราะตัวเต็มวัยเนี่ยมันปราดเปรียวมาก
ครับ
เราคงจับมาให้น้องๆดูไม่ไหวอ่ะคราวนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้าเมียร์แคตกันหน่อยดีกว่า
ใช่ครับ ครับผม
เมียร์แคตเนี่ยโดยปกติที่อยู่อาศัยมันเป็นยังไงครับพี่โอ๊ต
เขาจะอยู่ทุ่งหญ้าสะวันนา
ครับผม
นะครับ ก็คือมีอากาศร้อน
อ่า
มีหญ้าขึ้นเป็นพุ่มๆเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่ราบ
ครับ
นะครับ พวกนี้จะอาศัยเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆเป็นฝูงหนึ่งเลย
อ่าเป็นฝูงเลย ใช่ครับ
ฝูงหนึ่งอาศัยประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ ตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีอาณาเขตอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
แต่ละตัวเนี่ยจะมีหน้าที่ต่างกัน
ครับ
เช่น
ใช่
เลี้ยงลูก
ครับ
ระวังภัย
ครับ
จ่าฝูง
ครับ
นำล่าเหยื่อ
อ่า
อ่า ประมาณนั้นครับครับ
ถ้าเกิดเห็นมีอันตรายมาในธรรมชาติก็จะร้องแล้วก็เตือนเพื่อนๆแล้วตัวเองก็จะวิ่งมุดลงรูไปอ่า
ใช่ครับ ครับผม อ่า ใช่ครับผม
พี่โอ๊ตครับแล้วมันยืนทั้งวันมันเมื่อยไหมครับ
ครับ จริงๆเขาไม่ได้ยืนทั้งวันนะครับ เขาจะเป็นการยืนสองขาเนี่ยเป็นการสอดส่องระวังภัย เพราะว่าการยืนสี่ขาเนี่ยมันมันมันเตี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขายืดตัวยืนสองขาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นอะไรได้ชัดขึ้นนะครับ เขาจะเก็บเอาไว้ยืนตอนที่เขารู้สึกว่ามีเสียงอะไรประหลาด หรือว่าได้กลิ่นอะไรประหลาดนะครับหรืออาจจะแบบมองเห็นไม่ถนัดเขาจะยืนสองขา
อืม ครับอืมมันเป็นสัตว์ที่คนนิยมเลี้ยงมากไหมครับพี่โอ๊ตครับ
ครับ คือเนื่องจากนิสัยเขานะครับ เป็นสัตว์ที่อยู่กันเป็นกลุ่ม
ครับ
พอเรานำมาเลี้ยงเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะมองเราว่าเราเหมือนฝูงของเขา
ครับ
หรือเป็นจ่าฝูงเขา เพราะฉะนั้นเราเดินไปไหนเขาจะเดินตามเลย
ครับ
เหมือนกับสุนัขเลย
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
ไอ คิว เขาค่อนข้างดี
ครับ
พอๆกับลูกสุนัขเลย
ฉลาดมากบอกเลยฉลาดมากเมียร์แคตเนี่ย
ครับผม ครับ
พี่โอ๊ตครับแล้วมันฉลาดไงครับ
ครับ ก็ถ้าเทียบเท่านะครับ ก็ประมาณลูกสุนัข
ครับ
ลูกสุนัขก็คืออาจจะยังไม่ได้ฉลาดเท่าสุนัขโตเต็มที่ แต่ว่า ไอ คิว เขาก็คือจำเจ้าของได้ จำกลิ่น จำเสียง จำสถานที่นอน หรือว่าสถานที่อื่นๆที่เขาไว้ขับถ่ายอย่างเงี้ยได้หมดเลย
เรียกมาด้วยบางตัว
มา
อ่าเรียกมาด้วยเปิดประตูได้ด้วยแอบเปิดประตูได้ด้วยโอ้ก็เหมือนเลี้ยงหมาแมวอะฮะพูดง่ายๆนะฮะ
ครับอืม อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ฉลาดใกล้ๆกันเลี้ยงยากไหมครับพี่โอ๊ต
ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับสำหรับ Exotic Pet
เลี้ยงง่าย ง่ายเลยใช่ไหม
ครับผม ก็ทานพวกอาหารหมาก็คือ
ครับ
เราเน้นเป็นโปรตีนอาหารแมว
ครับ ครับ
นะครับจิ้งหรีด
ครับ
ผลไม้เล็กน้อย
ครับ
นะครับหรือว่าอาจจะเป็นนมก็ได้
อ่าจริงๆแล้วใกล้เคียงกับทางสุนัขมากกว่าแมว
ใกล้เคียงครับครับผม
ก็กินทั้งพืชและสัตว์นะฮะก็คือสามารถทานผลไม้
ครับผม ครับ
เสริมอาหารสุนัขได้
ครับผม
นะครับ
หมอครับที่ตามันดำๆมันเอาไว้ทำอะไรครับ
ตรงขอบตาดำใช่ไหมครับ
ครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยตรงขอบตาดำๆเนี่ยมันเอาไว้สำหรับเหมือนกับช่วยลดการสะท้อนแสง
ครับ
ถ้าอยู่ในที่จ้ามากๆแล้วตรงนี้มันดำเนี่ยมันสามารถเหมือนกับทำให้มองได้ได้ดีขึ้น
อ่าพลางแสง
นะครับพรางแสงในระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ครับ
นะครับเหมือนคนใส่แว่นตาดำอ่ะจะรู้สึกสบายตาขึ้นอันนี้เขาจะเป็นแบบขนตารอบๆสีดำมันทำให้แสงเข้ามามันไม่จ้าเกินไป
ใช่ครับ อืม
พี่โอ๊ตครับแล้วมันออกลูกวันละกี่ตัวครับ
ครับ
โอ้โหวันละกี่ตัวโ
วันละกี่ตัว
เฮ้ย
อ้โห
นี่เมียแคทหรือไก่
ปีละกี่ตัวครับ
เขาออกได้ทั้งปีเลยปีหนึ่งได้ประมาณสามคอก
ครับ ครับ
นะครับคอกหนึ่งได้ประมาณสองถึงหกตัว
อืมแล้วแต่ว่า แม่สาวหรือว่าออกลูกมาแล้วนะ
อ่าใช่แล้วก็ความสมบูรณ์
ครับโดยเฉลี่ยก็ สามสี่ ตัว
ครับผม
นะครับ
แล้วลูกมันกินอะไรอะครับ
ครับ ลูกเขาเล็กๆเนี่ยเกิดมายังตัวประมาณนิ้วโป้งนี่เอง
ครับ
นะครับแล้วก็เขากินนมแม่
ครับ
นะครับจนเขาอายุประมาณสักสามสัปดาห์เขาก็จะเริ่มออกมากินอาหารนุ่มๆ
ครับ
นะครับแต่ก็ยังกินนมแม่จนจนกระทั่งประมาณเกือบเดือนถึงสองเดือนเนี่ยครับเขาจะเริ่มกินอาหารแข็งๆได้แล้ว
ครับ อืม
เริ่มกินแมลงตัวเล็กๆได้แล้ว
ครับอืม
ครับผม
หมอครับแล้วผมเลี้ยงได้ไหมครับ
น้องเมฆก็เลี้ยงได้แต่ต้องขออนุญาตคุณแม่ก่อนเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยหนึ่งก็คือมันต้องดูแลเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าให้อาหารแล้วอย่างเสร็จนะมันต้องดูแลเก็บอึเก็บฉี่แล้วพวกที่ชอบแทะนู่นแทะนี่เหมือนกัน
ครับ ครับ
อืมใช่ครับ
ต้องมีพื้นที่เลี้ยงที่เหมาะสมกับเขาด้วย
ครับผม
นะครับรู้ก่อนเลี้ยงแล้วก็พร้อมก่อนเลี้ยงดีที่สุดนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะครับที่พาน้องเมฆมาดูสัตว์แปลกๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และน้องๆก็ได้เห็นนะฮะสัตว์น่ารักน่ารัก exotic pet อย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะครับและน้องๆก็คงรู้นะครับว่าถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์ชนิดหนึ่ง รู้ก่อนเลี้ยงสำคัญที่สุดครับ และวันนี้ครับเวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้ว
มิกมาแล้ว
นะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้าวันนี้เราสามคนลาไปแล้วครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เพราะเมียร์แคทพูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal
Animal Speak
Speak